สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปส่องคนใหม่ชาวธาตุลมนะคะ อี พี ที่สองนะคะ โอเค ชาวธาตุลมได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุมค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนตุลกุมที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ คำว่าส่องคนใหม่เนี่ยคือคนที่ยังมาไม่ถึงในชีวิตเรานะ หลายๆท่านอาจจะมีความคิดรอหนูไปหาแฟนก่อนค่ะพี่หนูค่อยมาส่องไม่ใช่ พี่หมายถึงถ้าอย่างนั้นเราไปดูสองคนคุยก็ได้ ถ้าเขามาถึงแล้วอะ นึกออกมา ถ้าเขามาถึงแล้วแต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนให้ไปดูในคลิปสองคนคุยต่างๆ หรือไปดูในคลิปราศี แต่คำว่าสองคนใหม่ที่คนใหม่เลย คนใหม่ในชีวิตเราเลยนะคะ อีกเคสหนึ่งเนี่ยเห็นหลายคอมเมนต์มากเลยว่าพี่เมย์คะทำไมลักษณะมันตรงกับคนเก่าเราเลยอะคนเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราอ้างอิงก่อน อ่ะ พื้นฐานดวงชะตาของคนแต่ละคนนะคะ มันจะมีลักษณะอยู่แล้วว่าเราจะได้คู่เป็นลักษณะแบบไหน ไม่เชื่อเราลองเข้าไปใน Google แล้วไปเสิร์ชลักษณะเนื้อคู่สิ ถ้าเราสามารถ เปลี่ยนเวลาเกิด เปลี่ยนวันเดือนปีเกิดเราได้ เมื่อนั้นคู่เราถึงจะเปลี่ยน นึกออกไหม แต่ว่า ลักษณะนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ว่ามันจะไม่สามารถเป็นคนเดิมได้ที่ทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่ allow ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตเรา คนที่อนุญาตให้ เขากลับเข้ามาในชีวิตเราคือตัวเราเอง ถ้าเรามีความรู้สึกยังไงเราก็ไม่เอาคนเนี้ย ก็ไม่เอา แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะของ คนอื่นที่ไม่ใช่คนเก่าของเรา ลักษณะคล้ายได้เฉยๆ เข้าใจเนาะ ตามพื้นดวง สิบปีข้างหน้าเสิร์ชยังไง มันก็จะยังได้อย่างนั้นนะ เพราะว่ามันอ้างอิงตามวันเดือนปีเกิดของเราอยู่แล้ว อันนี้พอเข้าใจกันเนาะ เออ นะจ๊ะ อ่ะ คร่าวๆแล้วอธิบายให้เข้าใจกันแล้วจะได้ไม่สงสัยนะคะ ว่าทำไมพอเปิดมาแล้วทำไมบางครั้งเนี่ย มันถึงเหมือนคนเก่าเราเลยคะพี่ มันแค่คล้าย แต่ว่าพี่ว่ามันไม่สามารถเหมือนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องยังไม่เหมือนกันเลย นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นคนใหม่มันจะเหมือนคนเก่าได้ไง ถ้ามันไม่ใช่คนเก่า ไพ่ที่ขึ้นมาบอก ในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณนะคะ เทพีที่อยากจะออกมาหาคุณสำหรับคลิปของสองคนใหม่ชาวธาตุลมก็คือกวนอิม นะคะ หรือ เจ้าแม่กวนอิมก็ได้หลายๆท่านที่รู้จักนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้นะคะ ขึ้นมากับไพ่ compassion นั่นแปลว่าความสัมพันธ์ของคนใหม่ที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเขาเหมือนเข็มทิศอะ เขาเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถชี้นำคุณได้และเป็นเข็มทิศที่ชี้นำไปในทิศทางที่ดี พากันไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่เขามาชี้นิ้วสั่งคุณนะ ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้มีการบงการ มันไม่ใช่ แต่มันเป็นการที่นำพาไปซึ่งความเมตตากรุณาซึ่งกันและกันและนำไปสู่สิ่งที่ดี นั่นคือไพ่ที่อยากจะขึ้นมาบอกคุณ อันนี้พี่สับแล้วนะ แล้วถึงได้ไพ่ใบนี้ แล้วก็มาบอกเรา อ่ะ มาเริ่มกัน นะคะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยค่ะของชาวธาตุลมที่มาดูคลิปนี้ ใช้คำนี้เลยนะ พี่เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่ดู <laughs> มันคือ Random ได้ไพ่ The Sun ชีวิตคุณดีนะ อืม The Sun นะคะ Knight ถือไม้เท้า ไพ่ The Wheel Judgment และไพ่ The Lovers หน้าไพ่บางท่านกำลังอยู่ในจุดการเรียกคู่อะ หรืออยู่ในจุดที่ตัวเองกำลังมีความรู้สึกว่าอีกสักพักฉันกำลังจะได้เจอคนที่ดีละ หรือกำลังพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดี คุณเชื่อว่าทำดีได้ดี ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตราบใดที่เราปลูกมะม่วงแล้วเรายังได้กินมะม่วง ไม่สามารถได้กินทุเรียนได้ในต้นเดียวกัน นั่นแปลว่าเราทำอะไรเราย่อมได้รับสิ่งนั้นนะคะ มันเป็นไพ่ของคนที่บางท่านเริ่มฝันเห็นคู่ตัวเองละ อืม มันเป็นไพ่ของการแบบเหมือนถอดจิตวิญญาณออกไปอะไรเงี้ยนะคะ เริ่มมีความรู้สึก กระตือรือร้นกระวนกระวาย จะเรียกกระวนกระวายไม่ใช่กระตือรือร้น แล้วก็ ในการที่จะ เรียกร้องความสัมพันธ์ของคนที่จะมีคู่ได้ ได้ด้วยนะ ไหนมาดูซิ ตอนนี้ดีกว่า ไหนดูซิ เอานี้มารวมเลย เพราะว่าหน้าไพ่ดีอยากให้ได้จัง ลักษณะของเขาและราศีค่ะ ลักษณะและราศีนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวพี่กด pause ก่อน มาค่ะ เปิดไพ่มาให้แล้วชแวบนะคะ ลักษณะราศีของสองคนใหม่ชาวธาตุลม ถ้าคลิปที่แล้วเราไม่พึงพอใจกับคู่ที่จะเข้ามาเรามาดูคนนี้กัน Judgment ขึ้นมาเป็นใบแรกบอกเลยว่าคู่คนนี้เป็นคู่ที่กรรมดึงดูดมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนคนนี้เป็นคนคนหนึ่งที่พอคุณได้เจอแล้วคุณจะมีความรู้สึกคิดถึง คือเห็นแล้วแบบ เอ๊ะ ทำไมแป๊บเดียวเราก็คิดถึงเขาแล้วอะ เหมือนเพิ่งรู้จักกัน แต่เหมือนรู้จักกันมาเป็นระยะเวลานาน เป็นคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ เพราะไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ลมเหมือนกัน มิถุนตุลกุมอาจจะมีลัคนาราศีอยู่ใน อยู่ในลักษณะพวกนี้นะคะ เป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะ เรียนจบอีกอย่างทำอีกอย่าง คุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เก่งไปหมดเลย คือถามอะไรอะรู้ไปหมดเลย ได้ทุกอย่าง ถามคำกับข้าวก็เป็น ถามไอทีก็ได้ หรือ หรือเขาเป็นคนที่ถ้าเขาทำไม่เป็นน่ะ แต่เขาจะรู้นะว่าสามารถไปหาข้อมูลแบบนี้มาบอกคุณได้ที่ไหน เป็นคนที่ค่อนข้างทรงภูมิ เรารู้เรื่อง ถามว่าคนนี้เป็น เป็นเด็กนั่งหน้าห้องไหม ไม่ใช่ เป็นเด็กนั่งท้ายห้อง แต่ แต่สามารถทำคะแนนได้ดีเหมือนเด็กนั่งหน้าห้อง เป็นคนแบบนั้น เป็นคนหัวดี เป็นคนฉลาด แต่ฉลาดไม่ได้เท่ากับเรียนเก่ง ต้องปรับทัศนคติกันใหม่ แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีความฉลาด แล้วก็ค่อนข้างเลือกปฏิบัติเป็น นะคะ เลือกปฏิบัติเป็น เป็นคนที่นิ่งๆ เขา มักจะมีพื้นที่ของตัวเขานะ ไม่ ไม่ค่อยยอมให้ใครเข้าไปในพื้นที่เขาสักเท่าไหร่ จะเรียกว่ามีความลับเยอะไหม ไม่ขนาดนั้น แต่เป็นคนเลือกคบคน เลือกปฏิบัติ เช่น คนนี้เป็นเพื่อน โอเค ให้เลเวลความสัมพันธ์เท่านี้ คนนี้เป็นคนรู้จัก ให้เลเวลความสัมพันธ์เท่านี้ คนนี้เป็นแฟนแบบนี้ อะไรเงี้ย แต่เขาจะ prefer มากๆเลยอะ เขาจะเป็นคนรักครอบครัวมากๆ ถ้าครอบครัวเขาอะต้องการแบบไหน ชอบคนแบบไหน ไม่ชอบคนแบบไหนเนี่ย เขามักจะทำตามครอบครัวเขา เป็นคนที่ทำตามครอบครัว แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำตัวน่ารัก ถ้าเวลาที่ได้อยู่กับแฟน หรืออยู่กับคนรัก หรืออยู่กับคนที่สนิทนะคะ เอ่อ มีชาวราศีธนูเพิ่มขึ้นมาได้ด้วย สถานการณ์ปัจจุบัน พี่มองว่าเขาเคยเป็นคนที่ผ่านการผิดหวังในเรื่องความรักมาอย่างหนัก เพราะมันได้ไพ่สิบดาบนอนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นสิบดาบ แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเลยมีสเปซกับคนอื่นๆนะคะ เคยผ่านการผิดหวังเรื่องความรักมา แล้วเวลาที่ถ้าเขาคิดที่จะพูดอะไร ปกติเขาจะเป็นคนพูดน้อย แต่ถ้าได้พูดคือเจ็บ คือเจ็บเลยอะ คืออาจจะเป็นคนปากจัด อาจจะเป็นคนพูดตรง ถามว่าพูดแรง พูดไม่สุภาพไหม หน้าไพ่ไม่ได้ขึ้นอย่างนั้น แต่เป็นลักษณะของคนที่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ทะเลาะ ไม่ใช่คนทะเลาะ เป็นคนที่เลือกที่ถ้ามีปัญหาแล้ว รู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ขึ้นง่าย เขาจะเลี่ยงที่จะเดินไปเงียบๆ หายไปเงียบๆ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะทะเลาะสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าตัวคุณเองเนี่ย เลือกที่จะอยู่คนคนนี้เลือกง่ายๆเลย มันจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันจะมีความหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ง่าย แต่คุณเห็นปุ๊บ คุณรู้จักปุ๊บ คุณจะรู้เลยว่าคนนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวโยงกับคุณไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน ในส่วนของ details ว่าจะเป็นคู่บุญ คู่บารมี หรือคู่เวรคู่กรรม อันนั้นเป็น detail ของแต่ละคน แต่บอกได้เลยว่าคนนี้นะ เป็นอดีตชาติส่งมาแน่นอน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน แล้วบรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าจะเป็นยังไง ถ้าได้มีโอกาสเจอกันแล้วคบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ขอดูหน่อยสิ ไนท์ถือถ้วย อืม ควีนส์ถือไม้เท้า ไพ่เจ็ดเหรียญ High Priestess บอกแล้ว สองเหรียญ Empress เห็นป่ะ สุดท้ายก็ได้ Empress นะ หน้าไพ่พี่เนี่ยมันเป็นลักษณะตอนแรกที่เข้ามายังเป็นความสัมพันธ์ที่บอกแล้วว่ามันเห็นปุ๊บมันรู้สึกถึงสัญชาตญาณได้ปั๊บเลยว่ามันจะต้องมี something แน่ๆ ทำไมมันถึงฝันถึง ทำไมมันถึงนึกถึง ทำไมเห็นปุ๊บมันคิดถึงคิดถึงตลอด แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เข้าหากันแล้วเป็นมิตรต่อกันนะคะ แรกๆเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก่อน อาจจะมาจากเรื่องของงานหรือว่าเพื่อนแนะนำก็ได้นะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่วนๆเวียนๆอยู่รอบๆกันตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะมันได้ไพ่เจ็ดเหรียญ มีการลงทุนซึ่งกันและกันและรอการเติบโต นะ คุณและเขาอะถ้าได้คบกันแล้วได้เจอกันน่ะ คุณจะฝันถึงกันแบบอย่างงงๆว่าทำไมฉันต้องฝันถึงคนคนนี้บ่อยๆอะไรเงี้ย แต่มันเป็นฟีลลิ่งการฝันถึงที่ดี เพราะหน้าไพ่ในอนาคตเนี่ยประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้บอกแล้วมันคือความสัมพันธ์ที่ดี The Empress มันคือไพ่ของคนที่จะใช่ของกันและกันในอนาคตได้จริงๆนะคะ ย้ำเหมือนเดิม ถ้ามีความรู้สึกว่ามันตรงกับคนเก่า ถ้าเราไม่ปล่อยให้คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิต มันจะได้คนใหม่ที่ลักษณะคล้ายเดิม ไม่ใช่คนเดิม ใช้คำว่าคล้ายเดิม คือรูปพรรณสันฐานหรืออะไรก็แล้วแต่คล้ายเดิม แต่เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเท่านั้นเองนะจ๊ะ อ่ะ เขาชอบอะไร มาดูความชอบของเขาหน่อย คู่คนใหม่ของคุณเนี่ยนะ ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาชอบอะไร อืม เขาอาจจะเป็นชาวราศี ไม่อยากจะทัก อาจจะเป็นกุม อาจจะเป็นพิจิกก็ได้ มิถุนก็ได้ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญ คนคนนี้สิ่งที่เขาชอบคือความอ่อนน้อมถ่อมตน พี่มอง เขาเป็นคนรักความจริงใจ เขาเป็นคนที่ให้อภัยได้เสมอ พี่มองอย่างนี้ดีกว่า คนคนนี้เป็นคนใจดี และเป็นคนที่ให้อภัยได้เสมอ ไม่ว่าคนรักจะทำอะไรผิดมาก็แล้วแต่ ขอแค่บอกเขาแล้วไม่โกหกแหละ ไพ่ของความจริงใจมันขึ้น อะไรที่มันจบไปแล้วอะ ที่มันจบไปแล้วเขาก็โอเค จบไป ให้อภัยแล้วมันก็จบไป แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้ดี และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนและประหยัดมัธยัสถ์ คนคนนี้เขามีปมในชีวิตอะ เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามรักษาคนหลายๆคนไว้ในชีวิตเขานะคะ อืม เรามาดูซิว่าเขาไม่ชอบอะไร อืม เขาไม่ชอบอะไร อืม คนคนนี้ไม่ได้อยากโสด เป็นคนที่ไม่ชอบสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนเลย ถ้ารักคือรัก ชี้แจงชัดเจน คนคนนี้ไม่ชอบสถานการณ์ที่จะต้องไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ โดยการที่ยังไม่ได้รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งอย่างถ่องแท้อะไรเงี้ย เนี่ยไม่ชอบแฮงแมน ไม่ชอบเก้าเหรียญ ไม่ชอบไนท์ถือเหรียญ ถ้าใครเป็นสายที่มีความรู้สึกว่าเจอแล้วผูกความสัมพันธ์ต้องการแบบ ซับมิทเอกสารมาแล้วบอกว่าเป็นคนในครอบครัวเลยอย่างเงี้ย อาจจะชอบคนนี้ อาจจะประทับใจคนนี้เพราะเขามาตรง ชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบ คนคนนี้ไม่ชอบสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ชอบการอยู่เป็นโสด ไม่ชอบความมั่นใจในตัวเอง เหมือนอยู่คนเดียว ถ้าคบกันแล้วต้อง ต้องเข้าใจแล้วว่ามันไม่เรื่องของเธอ มันไม่ใช่เรื่องของเธอแล้วนะ มันคือเรื่องของเราอะไรประมาณนี้ อืม ใครที่ไม่ชอบสายไม่ชัดเจน ใครที่อยากได้ความชัดเจน น่าจะประทับใจกับคนคนนี้ <coughs> ทำอย่างไรถึงจะได้เจอเขาคะ ไหนดูซิ ทำยังไงถึงจะได้เจอเขา Strength อืม Devil Tower แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย หน้าไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอเขาได้จากการที่คุณต้องฟื้นฟูความพังในชีวิตคุณขึ้นมาก่อน คุณต้อง strong ขึ้นมาก่อน ถ้าปัจจุบันคุณยังมองโลกในแง่ร้าย คุณยัง negative อยู่ คุณไม่มีทางได้เจอคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนไพ่ที่เจ้าแม่กวนอิมเข้ามาบอกค่ะ ว่าเราจะได้เจอคนนี้ได้มันจะเหมือนการมีเข็มทิศที่ดีในชีวิตเลยอ่ะ คุณต้องชะล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวคุณก่อน คุณต้องตั้ง direction ใหม่ให้ได้ก่อนว่าเรามีโอกาสเจอคู่ที่ดีได้ เช่นกันนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะเจอเขาได้หลังจากการที่คุณละทิ้งความพังในชีวิตตัวเอง เลิกมองตัวเองในแง่ร้าย เลิกมีความคิดลบกับเรื่องความรัก คุณเข้มแข็งขึ้นได้ คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ เอ่อ ถ้ารอคนเก่าอะ ถ้ารอคนเก่าอะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง คุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกที่จะรอคนเก่า มีไพ่เก้าดาบ ก็นอนไม่หลับไปนะจ๊ะ <laughs> เก้าดาบ Emperor ไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่หกเหรียญ มันก็คือไพ่ของคนที่เรายังเลือกที่จะให้โอกาสกับคนที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเราอะ รับความเครียด รับความวิตกกังวล รับความโกหก รับความนอกใจ รับอะไรที่ ที่มันซ่อนเร้นเข้ามา รับกับสิ่งที่เรามีความบาง บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่อง เรื่องรายจ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นสายเปย์ คุณต้องเป็นผู้ให้ ถ้ารอคนเก่าคุณก็ต้องเป็นผู้ให้ หรือรอให้เขาเป็นคนมาให้โอกาสคุณ ซึ่งมันอาจจะไม่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณอยากแบบ คุณอยากได้รับความรักที่ดีเหมาะสมกับตัวที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นจงเลือกรักให้ถูกคนนะคะ เธอรอคนเก่ามีแต่เครียดค่ะ อืม นะ ถ้าอยากแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ The Sun จ้ะ แนะนำดีจ้ะ หกไม้เท้าเห็นไหม The Sun หกไม้เท้า สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Knight King ถือไม้เท้า ไพ่บอกว่าคนรักที่ดีอ่ะ คนรักที่ดีหรือคู่ที่ดีที่เขาจะมาเป็นคู่คุณน่ะ เขาจะชัดเจนนะ ชัดเจนเปิดเผยให้เกียรตินะคะ บ่งบอก บอกทุกคนนะคะ บอกครอบครัวเขา บอกเพื่อน บอกสังคม บอกคนรอบๆเขา บอกให้รู้หมดเลยค่ะว่าคุณน่ะเป็นคนของเขา คุณคือคนที่ใช่เขา คุณเป็นคู่ของเขา เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ก้ำกึ่งแล้วไม่ ไม่คิดที่จะบอก คนใหม่เนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วมาบอกคุณ อืม คนใหม่จะเป็นคนที่เข้ามาแล้วบอกคุณ แล้วก็ทำให้คุณมีตัวตนกับครอบครัวเขากับสังคม ว่าคนคนนี้เขาจองนะ อืม นึกออกไหมคะ โอเค หวังว่าจะฝันดีสำหรับคืนนี้นะคะ ชาวธาตุลมกับคลิปส่องคนใหม่ของคุณ ลักษณะอาจจะคล้ายกัน แต่พี่เชื่อว่านิสัยไม่มีทางเหมือนกัน แน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่ตามช่องพี่แล้วก็ติดต่อมาเนาะ ในหลายๆช่องทางเลยนะคะ หวังโดยตลอดค่ะว่าสิ่งที่ได้จากหน้าไพ่นะคะ หลายๆท่านจะนำไปปรับปรุง นะคะ แก้ไขปัญหาให้ตัวคุณเองได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ นะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ แล้วก็รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ